พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย่ ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่ พ่อไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล แต่พ่อไปซื้อมา มาจากโลตัสนั่นไง ใส่เลยกำลังฮิต รับรองไม่เชย
พ่อไปเอามาจากวัด
มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโก